แค่มือค่ะเด็กจิ๋วอยากกินทาโกยากิอุ้ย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 
อ๋อนี่ไง
อันไหนคะ
อันนี้ จิ้ม จิ้ม
ไม่ลองเหรอ เดี๋ยวเพิ่งกินเยลลี่มา
แป๊บเดียว
ขนมญี่ปุ่นเต็มเลยแคมูลถูกใจแน่นี่อยู่ที่ไหนคะ
ซุปเปอร์ชื่อซันวาค่ะ อยู่ข้างตึกเดียวกับ Book Off เนี่ยแหละค่ะ ที่
เราเคยเดินแต่แฟมพวกมินิมาร์ทไม่เคยเดินซุปเปอร์เลยเนาะ
ไปเอาตะกร้าดีกว่าเนาะ
เด็กจิ๋วอยากกินอันเนี้ยค่ะเคยซื้อแล้วอร่อยมากเลย
แต่ร้านนี้ไม่รู้อร่อยป่ะนะลูก
อร่อยค่ะเจ้าไหนก็อร่อยค่ะ โอ้ยเอายาโกยากิดีกว่า
เอาเปล่า
อ้าว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
แค่มือค่ะเด็กจิ๋วอยากกินทาโกยากิ
อ๋อนี่ไง วุ้นหยดน้ำที่ข้างในเป็นดอกซากุระอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยแล้วไม่มีถั่วให้เหรอ
ไม่ อันนี้เขากินเขาคงหวานอยู่แล้วอะแม่ว่า
อ๋อเออลองดูลอง โมจิเหรอ
คิดว่ามันน่าจะมีโมจิแล้วข้างในเป็นไส้ถั่วแดง เฮ้ยมันเป็นน้ำป้ามันไม่ใช่เป็นวุ้น นี่ไงมัน
ไม่เยลลี่ที่เนี่ยจะเหลวๆอย่างนี้แหละอืม
อ๋อ เอามา ซื้อกลับบ้านเนี่ยมันจะเหนียวไหมป๊าป๊า มันจะเนาะ
มันก็ไปใส่น้ำนะใส่อุด้งไอ้ใส่พวกราเมงป่ะ
ซื้อ ใส่น้ำค่ะ อ๋อ
มันจะเหนียวนะ
มันจะเหนียวแต่ดูหน้าตาเหนียวแล้วอ่ะใช่ไหมมันต้องเอาไปทอดซ้ำเนาะคิดว่าไม่
อืม
work แน่ๆของทอดซื้อหลายครั้งแล้วมันเหนียวหมด
ขนมกรุบกรอบเยอะมากค่ะ
เขาเรียกว่าขนมขบเคี้ยว
ซื้อที่นี่เป็นของฝากไหมแคมูลไม่ต้องไปมิโยโกะ
หนูอยากกินมาม่าอ่ะ
ได้ได้อยู่นะ อุ้ยแบบนี้100 เยนร้าน100 เยนถูกกว่าป่ะแคมูลเนาะ
เดี๋ยว
เนาะแบบเนี้ยร้าน100 เยนขาย100 เยนใช่ไหม
จะต้องบวก tax ด้วย
เนาะ
มันไม่ใช่100เป๊ะ
อาจิ๋วเนี่ยไปใส่ตะกร้าแล้วเฮียโรฝากซื้อค่ะ
ว่าน่าจะเป็นแบบสายไหมอะ เบาๆด้วย ลองดูไหมคะ
เนาะอืม นี่เราเชิงหอยเชลล์
เนี่ยที่มันอยู่ตรงรอบๆหอยเชลล์ใช่ไหม
ใช่ปลาชอบกินนะลองดู
ลูกอมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นพวกวิตามินซีอะค่ะ
ใช่
อ๋อนี่ไงที่แคมูลบอกว่ามันแก้เจ็บคอมันอยู่ในแผนกวิตามินซีป่ะ
โอ้ใช่
ใช่ไหม แต่อมแล้วมันก็เหมือน
แต่อมไปแล้วอ่ะก็ไม่เห็นรู้สึกเลย <laughs> ยังเจ็บอยู่เลย
อืม จิ๋วนี่เป็นดงเยนเรียนที่มีไหนที่หนูยังไม่เคยกินไหมคะ
เอ๊ะที่ตอนนั้นแม่บอกว่าเยลลี่อันปังแมนอร่อยป่ะที่แม่บอกให้อันดับหนึ่งอ่ะ
หรอ
อันปังแมนหรือโดเรมอนนะพิมพ์จำได้ป่ะ
โดเรมอนเคมุนละ
โดเรมอนป่ะ
เฮ้ยเคมุนกับปิกาจูอร่อยสุด
จริงเหรอ
ไม่ใช่ที่แม่โหวตอ่ะที่แม่โหวตอ่ะแม่โหวตปิกาจูเหรอ
เคมุนบอก ปิกาจูแม่บอกปิกาจู
โอ้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออแบบนี้แหละเอาไปกินเล่นสองอัน
มีไหนที่ยังไม่เคยกินนะคะ
โอ้โห
เนี่ยยังไม่เคยกิน
ไม่แน่ใจไหน
ลองหยิบไปดู ชั้นล่างเนี่ยไม่เคยเห็นเลยลูก นี่เคยแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ นี่เป็นเม็ดธรรมดานะ30 บาท
เคยเอาไปหมดแล้ว
มาริโอ ปังปังแมนทำมันหลอกเด็กจริงๆเลย
หลอกแม่
เด็กแคมอนเนี่ยจิ๋วน่าจะชอบองุ่นม่วงมาก <laughs> เนี่ย โอ้ยอย่าเยอะอย่าเยอะค่ะอย่าเยอะค่ะ เยอะไปแล้วค่ะเยอะไปแล้วค่ะ เอากี่อันบอกก่อนลูกห้าอันค่ะ
ห่าน
โอ้โหมีไหนที่เมืองไทยไม่มีไหมครับมึง
ช็อกโกแลตเปลือกส้มใส่เปลือก
ไปค่ะ
อันนี้ก็ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
ส้มด้วย
คือไม่มี
อัลมอนด์นะ
อันนี้เป็นครีมอัลมอนด์
ประโยชน์ค่ะเด็กจิ๋วเฮ้ยเด็กจิ๋วซื้อป๊อกกี้แบบนี้ไปค่ะ
ใช่ใช่ยังเหลืออยู่เลย
ยังอยู่เลยค่ะยังอยู่อีก3 ซอง
นี่ไงแม่การหน้าเนี่ยลอตเต้
ลอตเต้กาน่าป๊าป๊าจะกินเหรอคะก็เปลือกมันจะหนาๆนะแบบเนี้ย
เหรอไม่เอาก็ได้
น่าจะเป็นพีชไหม
แป้งข้าวเหรอ
แท่งสั้นๆอ้วนๆ
มันต้องเอาองุ่นสิครับ
ไม่เคยกิน
อ๋อสตรอเบอรี่กว่าสตรอเบอรี่น่ากิน
สตรอเบอรี่อ๋อโอเคพีชไม่เอาเนาะ
อืม
ไม่มีใครกินนะบ้านเรา
เคยกินแล้วค่ะอันนี้ไม่ใช่องุ่นนะคะเด็กจิ๋วเคยกินแล้วมันเป็นบลูเบอร์รี่
เหรอกินที่ไหนลูก
หน้าตาเป็นองุ่นองุ่นชัดๆเดี๋ยวโดน
ที่เด็กจิ๋วเคยกินมันเหมือนเป็นรสสตรอมันเหมือนเป็นรสบลูเบอร์รี่
ไปกินที่ไหนกินที่ไหน
พี่ไก่เคยซื้อมาฝาก
คราวที่แล้วรสบลูเบอร์รี่แบบนี้มั้ง อันนี้เป็นโคลามาชค่ะแต่เป็นแบบตัวดำปกติมันจะตัวขาวไส้ดำอันนี้ตัวดำไส้ขาว
โอ้
<laughs>
เฮ้ยลองค่ะต้องลองแล้วกล่องน่ารักมากดูสิ
แต่ว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นรสบลูเบอร์รี่นะคะอีไก่เคยซื้อมาฝาก
แต่จิ๋วเคยกินไหมแบบนี้ครับ
องุ่นเนี่ยป๋าดูนี่องุ่นหรือบลูเบอร์รี่
เหรอ
องุ่นชัดๆเดี๋ยวโดนค่ะ
นี่เคยกินไหมเด็กจิ๋ว
ไม่เคยค่ะ
เอาไหม
ลองดูดิ
โอ
อันนี้เป็นไอ้ติมอ่ะ
ไอศกรีม
เปล่าเป็นไอติมอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ทำเหรอครับ
เฮ้ยคุ้นๆนะพิมพ์นะอย่างเงี้ย คุ้นไหม
ไปขุนเลยค่ะ
อันนี้หมากฝรั่งชินจัง
อันไหนคะ อ้าว
60 กว่าบาทถูกเนาะ
เคยกินที่เมืองไทยแล้วนะ
ใช่จำได้เมืองไทยมันแพงนะ
เอาด้วยเหรอคะ
ไม่เอาไม่เอาค่ะจะไม่ดูเฉย
อันนี้ ไม่ใช่ของเมืองไทยมันขวดเล็กกว่านี้นะคะ
เท่านี้แหละ
เท่านี้แหละลูกเป๊ะเลย
ไม่ใช่ค่ะของเมืองไทยมันขวดเท่านี้ค่ะ
เป๊ะ เท่านี้แหละก็ซื้อมาจาก
เท่านี้แหละ ได้เอาไหมลูกเอา
เป็นแบบไก่ฟอง
มันไม่มีแบบเนี้ยค่ะเด็กจิ๋วยกได้มันเนี้ย
สีชมพูนี่ไงบนนี้ไง
ปูเนี่ยจิ๋วใหญ่ ไหนครับ
เย้
อะไรแม่
มีทุกตัว
มันลดราคาด้วยนะ80 เยนนะ
เยอะมาก เยอะมากใช่เยอะสุดๆอันละ40
อุ้ยเมืองไทยมันแพงไหมหรอ
บาท
นี่20 กว่าบาทอ๋อ
อุ้ยอันนี้เขา
เซ็นทรัลเนี่ย40
ก็ไม่แพง
ให้ซื้อหรือว่าประดับคะ
ไม่รู้ว่าลูก อาจจะให้แลกซื้อหมดแต่เราอ่านไม่ออกไง
นี่จิ๋วมันดูด้านนี้กว่าถ้าได้
งง
เต็มเลยลูก
ขนมญี่ปุ่นทำเองเราเคยทำหมดแล้วค่ะ อุ้ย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 อันนี้ยังไม่เคยทำ
เนาะ อันไหนคะ
อันนี้ จิ้ว จิ้ว
50บาท
ยังไม่เคยทำ
ลองหยิบมาเลยค่ะ
จิ้วยังไม่
เฮ้ยหลายอย่างก็ไม่เคยค่ะเด็กจิ๋ว
เฮ้ยมันเป็นแบบที่เด็กจิ๋วเคยทำอะค่ะ
เป็นไงคะ
เป็นแบบว่าแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อก็แค่เป็น ผสมเป็นเปรี้ยวๆเราไปจุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ เฮ้ยอันนี้แปลกจิ๋วไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
โหย
จะทำป่ะ
อะไรอ่ะไม่เอาค่ะ
ทำไมดูยากอะฮะทำอย่างเงี้ย
นี่
โอ้
เด็ก
อันนี้ใครทำมา
เคยซื้อไปแต่ยังไม่เคยทำค่ะ
อ๋อแล้วไปอยู่ไหนอะฮะ
ยังอยู่ ก็วางอยู่ตรงนั้นนะอันนี้ยังไม่เคยทำอันเนี้ย
จริงเหรอไม่เห็นเห็นเหรอ เออไม่เคยเห็นเลยนะ
ชัวร์อันเนี้ยยัง อันนี้ยัง
อันนี้ยังเด็กจิ๋วอยากทำอันนี้ค่ะ
งั้นกลับไปทำที่บ้านเดี๋ยวลูก
อันนี้มีแล้วก็ไปทำที่บ้านสิคะ
ก็มันมาซื้อมานานแล้วเด็กจิ๋วกลัวมันจะหมดอายุอะค่ะ
มันอยู่ตรงไหนไม่เห็นเห็นเลยอ่ะ ไม่หมดหรอกลูกโอ้ที่นี่ต้องมีนี่แน่เลยไอติมองุ่นแคมูลเนี่ยเม็ดเม็ดน่ะ
อ๋อดูเลยมะ
ก็ไม่ได้
มันเป็นห่อห่อเนาะ
แคมูนมีไหม
อืม
มันจะเป็นห่อห่อ
มันจะเป็นซองๆแบบนี้ค่ะ
โอ้โหมันก็มี จำนวนชนิดเท่ากับแฟมไอพวกมินิมาร์ทเลยนะ
แต่ว่ามันเยอะกว่า เป็นคนเล็กๆแน่เลยอ่ะ แบบคนเล็กๆๆๆๆข้างในมีหลายๆอันนะ
อัน
อืม
แต่ว่า
นี้อะไรอ่ะ โอ้ยยังมาเสียดายด้วยนะคะไม่มี
ไม่มีจริงด้วยว่า
<laughs> ต้องไปที่ร้านลอว์สันร้านนั้นเท่านั้น
เด็กคิดว่ามันน่าจะอยู่ สีตรงนี้แน่เลยค่ะ
ที่มันโบโบเนี่ยเหรอไอ้นี่แน่เลยครับคุณ
ไม่ใช่หรอกค่ะ
สตรอเบอรี่ยี่ห้อลิกาเหรอ
ใช่อย่าจิ้มอย่าจิ้มลิกะเนี่ยถืออยู่ค่ะเอออุ้ยอันอยากลองอันนี้มากเลยทำไงดีอะ มันมีลูกใหญ่บึ้มลูกใหญ่กลางลูกเล็ก
คุณผู้ชมคะจะบอกว่าซุปเปอร์ที่นี่โหดร้ายมากเลยค่ะต้องให้ใส่ถุงเองค่ะ
เหมือนที่ร้านพวกไดโซะอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ใส่ถุงเองค่ะที่เนี่ย
ปกติตรงข้างหน้าเนี้ยค่ะมันจะมีคนใส่ของให้อีกนะคะ
เพราะเขาเห็นว่าเราใส่เองได้ไม่ได้หนักหนักอะไรก็ใส่
นี่ไม่มีค่ะ
เห็นไหมคะ
อาหารนี่เลยค่ะที่หิ้วค่ะมาค่ะ
อะไรคะ
เขามีที่หิ้วถุงให้ด้วย อ่ะ
ดีมากเลยค่ะที่นี่
อ่ะหิ้วเลย
นี่ค่ะหิ้วแบบนี้เลยค่ะมาค่ะ
อ่ะพี่ไปกัน
คือทำไมต้องหิ้วเพิ่มนะจริงๆหิ้วถุง สำหรับคนที่ใส่เป่งๆใช่ไหม
เหรอ
หรือเปล่าคะ
อาจจะไม่เจ็บมือไง